けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับ วันนี้นะฮะ อาวุธเฉพาะของ จีนอส ก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะ ตั๋วจริงๆผมพอนะฮะ ผมมี เจ็ดสิบเจ็ด ตั๋ว ไปชมกัน ว่าเอฟเฟกต์มันจะอลังการขนาดไหนฮะ ระเบิดปืนจากคนยิงไปโป้งตูมไปโลกหน้าเลยฮะ เรียบร้อย ก็แต่ส่วนตัวผมจะไม่จัดนะฮะ เพราะว่าผมน่าจะเก็บไว้ให้ทัสึมากินะฮะ ตอนนั้นดองไว้ก็น่าจะได้ทัสึมากิ อาวุธเฉพาะ สี่ ดาวพอดีนะฮะ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบนั่นเอง อ่า <laughs> ขอดูก่อนละกัน แต่ว่าในใจจริงคือไม่อยากจัดนะ เพราะว่าต้องประหยัดตั๋วไว้นะ แล้วก็มันมีกิจกรรมอันนี้นะฮะ เติมแบงค์รับเหรียญขอพรนะฮะ ตอนนี้ของผมมี ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เหรียญนะ แล้วดูนี่ฮะ ที่ผมแย่งมาได้ อ่ะ ดูตรงที่มันขึ้นว่าแย่งแล้วนะฮะ นี่ฮะ ได้หนึ่งเหรียญใช่ไหมฮะ อันนี้สี่เหรียญรวมเป็นห้าเหรียญนะฮะ อันนี้หนึ่งเหรียญเป็นหก อ่า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นเก้านะฮะ แล้วก็สิบ สิบนะฮะ สิบเหรียญ เพราะว่าผมแย่งมาสิบเหรียญนะฮะ แล้วแต่ผมมียี่สิบสอง แล้วกติกามันบอกว่า นี่ฮะ เมื่อสิ้นสุดกิจกรรมเหรียญขอพรอั่งเปา จะถูกระบบเรียกเก็บคืนอัตโนมัติ แต่ว่าผมมียี่สิบสองแล้วเพราะว่ามันมาจากรอบที่แล้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ รอบที่แล้วผมน่าจะมีอยู่ดองไว้สิบสองนะ เออ แล้วผมก็มาแย่งอั่งเปาพี่บัสวันนี้อีกสิบก็เป็นยี่สิบสองนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมไปจัดซะหน่อยแล้วกัน แต่ว่าไอ้ตาการ์ดระดับ S เนี่ย คือมันเป็นเอฟเฟกต์โจมตีธรรมดากับ damage bonus เพิ่มขึ้นนะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือการ์ด buff ของ Flash ผม
俺に手伝って怪人駆除の依頼が殺到した。
อันนี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่จัดแพ็คใหญ่สุดนะฮะ
今のお前を見知
ก็จะเติมในส่วนของเอาแค่ สามร้อยห้าสิบ แบงค์ฮะ ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ แบงค์ก็จะได้ สามร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ไปรับโบนัสเพิ่มเติมนะฮะ อ่ะ ผมขอจัดก่อน อ่ะ เรียบร้อยครับ รับมา สามร้อยห้าสิบ แบงค์คูณสองก็จะเป็น เจ็ดร้อย แบงค์นะฮะ อ่ะ แล้วก็กิจกรรม แล้วก็มารับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เติมไป สามร้อยห้าสิบ ก็จะได้ แปดสิบ ปึ๊บ กับอั่งเปา แล้วก็เราก็แจกอั่งเปาไป เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ของผมมี สี่ร้อยห้าสิบสอง นะฮะ ผมก็จะแลกนี่เลยฮะ การ์ดอัพดาวฮะ ห้าอัน ปึ๊บ อ่ะ เหลืออีก สามร้อย ก็น่าจะแลกอันนี้ฮะ กล่องสุ่ม SSR อ่ะ โอเคแลกไปนี้ยังเหลืออีก ผมน่าจะเอาอันนี้นะเพราะว่าตาตาฮีโร่ช่วงนี้ค่อนข้างหายากนะแล้วหลังๆมานี่ฮีโร่ลงรัวๆเลยฮะ ก็น่าจะเอาอันนี้นะโอเค อีกสามเป็นร้อยแปดสิบไม่พอนะได้แค่สองโอเค อ่ะเท่านี้ก็น่าจะคุ้มแล้วฮะ สำหรับ จังหวะนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปช่วงชิงแย่งอั่งเปากันต่อแล้วก็มามาแลกอันนี้ต่อนะ อ่าแล้วก็อันนี้เติมรายวัน โอเคแล้วก็วิธีที่การอัพดาวได้มานะฮะก็จะไปอัพทัศมากิ ปลดล็อกอันนี้ อ่า เป็นแผ่นทักษะ เอาอะไรดีเพราะว่าผมไม่มีแผ่นหัวใจเลย ก็คงจะเป็นต้านอันติไม่ก็ต้านคีนะ ต่อต้านเอฟเฟก ต้านอันติอันนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้กี่ เจ็ดหมื่น อ่าเอาต้านคีไปก่อน โอเคเอาต้านคีไปก่อน อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะฮะไป รับ รับภาระ รับตีนของจีนอสอาวุธ 3 ดาวกันนะฮะคือผมไม่รู้ว่าใครจัดมาแล้วบ้างนะฮะแต่ว่าผมจะลองดูว่าพวก top เซิร์ฟเขาน่าจะจัดกันแล้วนะอ่าไปรับแรงกระแทกกันหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมขอไต่ไต่ rank ขึ้นไปนิดนึงไป ขึ้นอันดับเก้าไปก่อนจังหวะนี้ ไปฮะ ทัสึมากิผมได้เปิดก่อนนะฮะจังหวะนี้ ปุยุไคไปจังหวะนี้ ปึ้ม ไปที่แปดล้านห้านะฮะแล้วยุงไล่โจมตีฟินิกแมนลงไปนอนนะ อ่าไปแฟดโจมตีขึ้นแสงไปชิงไปที่สองล้านห้ายุงไล่โจมตีจีนอสเข้าไป อ่า จีนอสเขายิงมานะครับ โอ้ โอเคยังไม่อาวุธสามดาวนะโอ้โหแต่ว่าแค่ไม่อาวุธสามดาว แฟดกับทัสึมากิผมก็ลงไปนอนแล้วนะฮะอ่าจีนอสผมยิงสวนไปสิบเจ็ดล้านนะฮะเคยุงไล่โจมตีติดไม่ย่อท้อนะฮะ อ่าหมาผมปาดไป ปึ๊บ โอเคแล้วยุงตีธรรมดาไปเกียโรลงไปนอนนะ หมาเฝ้าบ้านแมนเขา โอ้อันตีมาหมาผมไอ้ยุงผมลงไปนอนนะแล้วฟินิกแมนก็ลุกขึ้นมาโดนสนามพลัง พอชิลแล้วก็ลงไปนอน หมาผมรับตีน อ่ายังมีไม่ย่อท้อนะ โอเค จีนอสผมยิงไปปุ้งไปที่หกล้านสามอ่าจีนอสเขาลงไปตายนะแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนผมก็ น่าจะปิดฉากไม่ยากนะอ่ะกดข้ามไปน่าจะชนะโอเคไป ไลเกอร์ฮะผมว่าไลเกอร์น่าจะจัดแล้วนะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูไปทดสอบกับไลเกอร์เขาหน่อย โอเคไป จังหวะนี้รับแรงกระแทกมา ผมทัสึมากิผมเปิดก่อนนะฮะ เอ๊ะหรือว่าเขาเขาดิ <laughs> ทาซึมากิ ไปจังหวะนี้บรึ้มไปที่หกล้านแปดโอ้โหก็แทบลงไปสุดหมดแล้วนะฮะมาอาวุธจีนอสไหมจีนอสอาวุธสามดาวพุ่งไปที่สามสิบเจ็ดล้านฮะโอเคแฟดผมลงไปนอนนะ แล้วก็ ทาซึมากิผมติดเผาไหม้แล้วก็ลงไปนอนยุงผมก็ลงไปนอนตามนะโอเคเรียบร้อยฮะ รู้ซึ้งแล้วฮะว่ามันรุนแรงขนาดไหนผมยิงไปแค่สิบเก้าล้านนะฮะ โดนกาโร่เขาสวนมา แล้วก็หมาผมปาดไปแต่ผมก็น่าจะแพ้นะฮะขอกดข้ามไปแพ้อยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวขอรีไปเจอพี่บัสหน่อย น่าจะเจอได้ นะ ขอรีเจอพี่บัสหน่อยอยากรู้ว่าพี่บัสยิงเท่าไหร่นะตอนนี้ ดูทีมก่อน อ่ามีจีนอสนะจีนอสหกดาวกับ ห้าดาวม่วงหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูใหม่ดูไม่ทันโอเครับแรงกระแทกจีนอสเขาก่อน โอเคจังหวะแรกมาหมาเฝ้าบ้านแมนเขาเปิดก่อนโหเขาเปิดสามตัวเลยนะ โอ้ยจะอยู่จะอยู่รอดไหมเนี่ยจะอยู่รอดยัน แต่ว่าถ้าซึมากิเขาเปิดมาก่อนจะอยู่รอดยันจีนอสไหมเนี่ยโอ้โห เอื้อ อ๋อยังมีไม่ย่อท้อนะโอเคมา มาจีนอส ยิงมาปุ้ง ไปที่แปดสิบเจ็ดล้านใช่ไหมสาม target ยังแปดสิบเจ็ดล้าน แม่เจ้า เออโดนไฟตาย โดนเผาตายเรียบร้อยฮะโอ้ยิ่งกว่า one turn kill อีก จังหวะนี้อาจีนอสผมได้ยิงกลับไปบ้าง ปึ้มไปที่สิบสามล้านนะฮะเบาๆสู้ top เซิร์ฟไม่ได้เลยฮะตอนนี้ ปึ๊บ มา เป็นแมนจิ้มธรรมดาโอ้โหระเบิดสนามพลังเรียบร้อยฮะ พลังพี่บัสอยู่ที่สามสิบแปดล้านนะ เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ จีนอสห้าดาวม่วงแล้วนะ โอ้จีนอสห้าดาวม่วงทำอะไรได้ ไปดูกันหน่อย มาดูความสามารถของอาวุธสามดาวจีนอสกันก่อนนะฮะอาวุธสามดาวจีนอสนะฮะก็จะเป็นโจมตีเป้าหมายทั้งทีมนะฮะสร้าง damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์จากค่า เอช พี สูงสุดนะฮะ แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เป้าหมายหลัก แล้วก็โดยรอบติดสถานะเผาไหม้นะฮะสองรอบ damage ของเผาไหม้ก็จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ หลังจากที่จีนอส ยิงไปจะเสียค่า เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังสูงสุดนะฮะซึ่ง skill ปกติอะ skill ปกติมันจะสูญเสียค่า เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะทำให้รอบต่อไปจีนอสยิงเบาลงแล้วก็ skill ธรรมดาก็จะสร้าง damage จาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของค่า เอช พี นะฮะ ซึ่งอาวุธสามดาวก็ค่อนข้าง จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวก็ ถ้าใครปั้นจีนอสมาสุดควรมีนะฮะจริงๆของผมไม่ได้ปั้นสุดมากแล้วก็คิดว่าอีกสักพักอีกเดือนครึ่งก็ตก meta แล้วพอปู่บอมมาผมก็เลยน่าจะไม่ได้จัดนะฮะส่วนห้าดาวม่วงนะฮะห้าดาวม่วง ห้าดาวม่วงก็คือจะเป็น passive นะฮะ จะฟื้นฟูค่า พี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สูงสุดสองครั้งนะฮะ สองครั้งเลยเหรอ โอ้ เกิดใหม่สองครั้งเลยเหรอ เมื่อกระตุ้นเกิดใหม่ ปล่อยโบนัส damage พลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เมื่อถูกพิฆาตนะ อืม ไหนไปดู passive ธรรมดาสิ passive ธรรมดา โอเค สูงสุดหนึ่งครั้ง อ๋อ แปลว่า โอ้ ไม่ย่อท้อสองรอบเหรอ ว้าว สุดเลยนะ ไม่ใช่ไม่ย่อท้อสิ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ดับอะ ลงไปดับ เออ นั่นแหละ เกิดใหม่สองรอบ โอเค คุ้มนะครับ โหดมากเลยนะฮะ เอาไปโดน real time ก็ได้นะ เออ โดน real time จีนอสที่ไม่ดับสองรอบนี่คือแบบโกงมากเลยนะ เออ ถ้าใครจัดได้จัดเลยนะฮะ ผมน่าจะไม่จัดนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันอีกรอบนึงนะฮะ ว่าตีพี่บัสเขายิงมาเท่าไหร่ โอเค มา หมาฟอแบนแมนเขาเปิดมาก่อนฮะ จังหวะนี้ เปิดมา ปับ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  หมาฟอแบนแมนก็สิบสี่ล้านแล้วฮะ ยุงไล่โจมตีปึ๊บ ติดไฟดับแล้ว <laughs> อุยุไข่มา บรึม โดนยุงไล่โจมตีมา โอเค มา จีนอส สาม target สอง target สิ ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดล้านฮะ ผมว่าผม test กับจีนอสพี่แกไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ผมว่าตัวอื่นตายก่อน ต้องให้ ต้องให้พี่แกวางทีมจีนอสไว้ตัวเดียวในทีมนะ จะได้รู้ว่าเขายิงมาเท่าไหร่นะ โอเค ข้ามไป เอ่อ เดี๋ยวดูพวกคนจีนหน่อยไลเกอร์ที่สองเหรอ เดี๋ยวดูพวกคนจีนหน่อยเขาจัดมาไหม เสี่ยวนะ เสี่ยวก็น่าจะจัดแล้วนะ เฮ้ย ไม่เอาจีนอสลงทีมเหรอ โอ้เสี่ยวไม่เอาจีนอสลงทีมนะ อ่ะที่ห้าล่ะ ไหนดูที่ห้าสิ นากามะ อ่ะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ดูหน่อยว่าเขาจัดอาวุธจีนอสมาหรือเปล่า อ่ะ ทีมผมได้เปิดก่อนสามตัวนะฮะ ไป ฟูยุไคจังหวะนี้ ริมไปที่ หกเจ็ด หกจุดเจ็ดล้าน หกจุดเจ็ดล้าน แล้วก็แฟนผมปาดไปสี่ล้านนะฮะ ยุงไล่โจมตี อากิโลยังไม่ไปนอนนะ แล้วก็จีนอสผมยิงไปจังหวะนี้บึ้มไปที่สิบเจ็ดล้านนะฮะ ยุงไล่โจมตี จีนอสติดไม่ดับไป ยุงเขาปาดมา ติดไม่ยอมทอไหม โอ้โห ไม่ติดนะ โอเค แฟนผมสวน มา หมาเฝ้าบ้านแมนผม ปาดไป ยุงไล่โจมตี ปึ๊บ โอ้โห ดวงเขาแข็งอยู่นะ ติดไม่ย่อท้ออีก อืม โอเค รับแรงกระแทกจีนอส อาวุธ 3 ดาวไหม อ๋อ ยังอาวุธธรรมดาอยู่นะฮะ ยี่สิบห้าล้าน เท่านี้ก็ลงไปนอนแล้วฮะ แรงจริงๆ โอเค มาดาร์กชายต่อยธรรมดามา แล้วก็ยุงได้โจมตี ติดไม่ย่อท้อนะ มาครับ turn ที่สองฮะ จีนอสผมลุกขึ้นมาสนามพลังไปแล้วก็ยิงระเบิดปืนจากกลไปจังหวะนี้ ที่เจ็ดล้านนะฮะ เหลือยุงเขาตัวเดียวนะฮะ แต่ผมไม่น่าจะรอดจากยุงเขาได้นะฮะ เพราะหนึ่งหนึ่งกับยุงแล้ว ยังไงจีนอสผมก็แพ้นะฮะ โอเค โอ้โห แรงอยู่นะ แล้วยุงเขาปาดมาจังหวะนี้ โอเค จบไป เนาะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะตัดสินใจได้นะฮะ ว่าควรจัดไหมฮะ สำหรับคนที่ปั้นจีนอสสุดนะฮะ เลือด สี่ล้านขึ้นไป สี่ล้านห้า speed แจ่มๆ อัตราคี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดเลยฮะ จัดไอเพสองอันนี้เลยฮะ <laughs> รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ